เฮ้ย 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 ไป
คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้เป็นการแชร์ความรู้เทคนิคและดูเพื่อบันเทิงเท่านั้น ใครโลกสวยใส่นวมเดินเข้ามาพร้อมเสิร์ฟความเจ็บตัว ห้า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 
สวัสดีครับอยู่ผม IntharatFight นะครับผมยินดีต้อนรับสู่รายการ New Friend Sparring ครั้งที่สามนะครับผม คู่นี้คุณหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วนะครับ ขวามือชื่ออะไรครับ
ชื่ออวตารครับ
อวตารมาจากที่ไหนครับ
อ๋อ มาจากร้านค้าที่ตลาดครับ
ขายข้าวหรือเปล่าวันนี้หยุดปิดร้านหรือเปล่าครับ
วันนี้ปิด
ปิดร้านเหรอวันนี้
วันนี้มาส่งแกงเขาวันนี้มาส่ง
มาส่งแกงอีกแล้วนะครับ ซ้ายมือครับชื่ออะไรครับพี่
วิทย์ครับ หรือรู้จักกันใน Mister Fight ครับผม วันวันนี้เดี๋ยวรอบก่อนแกงหมด วันนี้เดี๋ยวแก้มือ รอบก่อนไปซื้อแกงได้หมัดใช่ไหมเดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวรู้เรื่อง
ประวัติจะซ้ำรอยไหมครับพี่คิดว่าวันนี้
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะรอดู
เช็คเขาเขาบอกว่าก่อนก่อนต่อยเขาบอกว่าเขาจะถอนข้างล่างออกด้วยพี่ว่าไงครับ
ได้ ได้เท่ากันนะจะได้เท่ากัน
ไม่ ให้เหลือกลับบ้านบ้าง
ให้เหลือกับบ้านหน้าผมเอมารอดูครับ ยกเดียวสิบนาทีครับสามสามนาทีครับ
ครับ
โอเค รู้มือกันอยู่แล้วไป เฮ้ย มืออาชีพครับมืออาชีพ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไป
ไม่เหนื่อยยังวะ
เฮ้ย เฮ้ย
เหมือนก็ไม่ซ้อม อุ้ย อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย เย้ ไป เฮ้ยหลงเหลี่ยมหรือเปล่าครับหลงเหลี่ยมหรือเปล่า
วันนี้ไม่ได้กินน้ำแกงด้วย
เฮ้ย เฮ้ย
มีหมัดคู่ด้วย
หนุมานถวายแหวน ไป เฮ้ย โอ้ยเหลือหนึ่งนาทีครับ เฮ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย เย้
เออไม่เหนื่อยวะ
เขาขอทดเวลาอีกหนึ่งนาทีครับ ชก เฮ้ย เฮ้ย กองเชียร์ตุ้นเลยครับกองเชียร์ กระตุ้นหน่อยครับกระตุ้นหน่อย เฮ้ย เอาละครับลำวงแล้ว
น้ำน้ำมวยน้ำมวยจริงไม่หมดที่หายเลย
ลำวง ชก ชีวิตสุดท้ายชีวิตสุดท้ายบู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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรพี่ถอยไปถอยไปถอย เฮ้ยถอยไปถอยไปถอยไปตาม ตามไปถอยไป
เฮ้ย
ชีวิตจริงไหมเนี่ย
เดี๋ยวพี่นานจังวะ
เวลาเวลา
เหนื่อย เหนื่อยจังวะ เดี๋ยวเหนื่อย
ว่าสามร้อยหรือเปล่า
รวมเลยด้วย
เหนื่อย หมด หายได้เบาเนี่ย
เป็นไง เป็นไง เวท เวท ภาพคุณคุณไหม
เน่